เธอ
วันนี้คนเยอะมาก
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากไปเช็คอิน ไปที่ตัวยูนะฮะ อะไรนะ China Southern เอ้ย East Southern นะมั้ง คนเยอะมาก ทริปนี้เราจะไป New Zealand กัน กำลังจะขึ้นเครื่องบินไปกวางโจวครับผม ไปทรานสิต ไปไครสต์เชิร์ชครับ พบกัน อาหารบนเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็น ปลาผัดอะไรสักอย่าง ปลาผัดขิงอ๋อ มีขนมปังนู่นนี่นั่นผลไม้ อันนี้อะไรไม่รู้ ตอนนี้ถึงสนามบินกวางโจวแล้วครับ ไปทรานสิตนะ ต่อเครื่องไปไครสต์เชิร์ชต่อ ไปนะครับ CZ 617 ไปที่ A62 ไป ตอนนี้ถือว่าเรามาถึงเมืองจีนแล้วนะฮะ เพราะว่า
เหม็นบุหรี่มาก
เหม็นบุหรี่มาก smoking area เห็นปะ ไม่รู้เห็นเปล่า กลิ่นโชยมาอย่างแรงเลย ต้องใส่แมสเลย
น่ารักมาก
อาจ้า นี่เรากำลังจะขึ้นเครื่องบินไปไครสต์เชิร์ชนะครับ เราน่าจะล็อก2พวกกลางลำ นี่เป็นอาหาร อีกหนึ่งมื้อนะฮะบนเครื่อง แต่อันนี้เป็นเครื่องไปไครสต์เชิร์ชนะ เป็น มันต้มผัดแล้วก็เป็นเนื้อผัดนะครับ ก็มีเหมือน สลัดแฮมอะไรสักอย่างผลไม้ แล้วก็ขนมปัง Enjoy ครับ ง่วงมาก หน้าตา <laughs> เหม็นหอมหรือหอมเหม็น มื้อไหนไม่รู้นะฮะบนเครื่องเป็นมื้อที่2บนเครื่อง นี่เป็นผัดหมี่ ชาวเมียน น่าจะเป็นเส้นอันนี้ เส้นดองแดง ใส่ไก่ หน้าตาน่าจะอร่อยอยู่ ขนมปัง โยเกิร์ต อีกเมนูหนึ่งจะเป็น ไข่คนกับไส้กรอก ดูน่ากินกว่าเยอะเลย
ไปเดินโชว์กัน
มา enjoy ครับ ถึง New Zealand แล้วนะ เราจะไปเอากระเป๋าแล้วก็ สำแดงของต่างๆ เรามีของต้อง declare นะครับ ก็เลยต้องมาที่ช่องเลข3นี่เหลืองอ๋อย มันเขียนว่าอะไร Please collect your luggage and proceed yellow line lane เราจะไป โชว์ว่าเราเอาอะไรมากินบ้างนะ อาหารไทยสู่ระดับโลก Welcome to New Zealand โอ้เร็วจัง นี่ฮะ เรียกว่าวิวแรกที่เห็นหน้าสนามบิน ถึงแล้ว หอโหวต101เยี่ยม เปรียบเทียบได้ดี เดี๋ยวรอเพื่อนมารับนะ เพื่อนมาเอารถเช่าเข้า ที่พักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรานอนเล่น
เราปิกนิกรอเพื่อนมา
ปิกนิกหน้าสนามบินรอเพื่อนมารับ
อากาศดีมากแบบว่า feel แบบ วัยรุ่น
วัยรุ่นอเมริกาแต่อยู่ New Zealand วันนี้น่าจะยังไม่ได้เที่ยวเนาะน่าจะเดินชมเมืองก็กินข้าว Hi <laughs> เจอแล้วจ้าไหนรถอยู่ไหนอะ อยู่ข้างในเหรอ ทักทายชาวโลกหน่อยจ้า <laughs> นี่ออกจากสนามบินนะฮะ ก็แวะเลยนะฮะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต Woolworths นะครับ ซื้อของกันครับ ทัวร์ซูเปอร์นะฮะ นี่อาหารป้ายเหลืองหรือเปล่าไม่รู้ ราคาไม่ค่อยแรงนะ ได้ตั้ง6ชิ้น เดี๋ยวตามมา นี่ซูเปอร์ครับ ดูแล้วก็ถูกกว่าไอร์แลนด์เยอะเลย น่าจะกินกันอิ่มอยู่ผลไม้บลูเบอร์รี่6เหรียญละอายบลูเบอร์รี่120 บาท ก็มีพวก ready to eat นี่อาหารพร้อมทานก็ประมาณ 120 เป็นข้าวต่างๆ สไตล์แบบ แขกหน่อย เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกัน อะไรอะไร
ไก่ป้ายเหลือง
ไก่ป้ายเหลือง โอ้หมักเรียบร้อย
ซื้อมากินไหม
ไปเวฟได้เลย บูดวันนี้ Best before วันที่1โอ้ น่าสนใจ อาหารสด หมดแล้วไม่มีอะไรอะ
ไม่มีน้ำมันหอยค่ะ เอาใหม่ค่ะ
มาเป็นต้นเลย นี่ที่พักคืนแรกนะครับ เป็นเกสต์เฮาส์ บ้านน่ารักปุ๊กปิ๊ก ซูมเอาหน่อยนี่ โอ้โห โอ้ดีอ่ะ
ใช้ไม่ได้มึงดูหัวดิ ไม่ได้หัวดูหัวก่อน เพราะกูลองให้มันแล้ว มันมีขาแบนเฉียงจริง แต่ว่ามันแบนไม่พอเป็นแบนเฉียงหนา
ห้องนอนคือขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่เป็นห้องเตียง2ชั้นมี bean bag ห้องน้ำ อันนี้อีกห้องหนึ่ง ก็มี โอ้โห นอนได้6คนเลย นี่ห้อง ดีนะเนี่ย ตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย เยี่ยม ระหว่างมารอรับผู้ร่วมทริปคนสุดท้ายนะฮะ มาดูวิวกลางคืนนะครับ สนามบิน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆไม่มีอะไรครับ เงียบดี เป็นยังไงอีทัวดี
มึงดูหน้ากูด้วย
ฮะ
นานเกิน
นานเกินอะไร
อีโดหมดแล้ว
ฮะ
สวัสดีจ้า
มันไม่ปลดล็อก
เปิดหน่อย
อีข้างหน้าปลดล็อกหน่อย
มึงทำเป็นมั้ยเนี่ย มึงทำเป็นมั้ยเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้ว เปิดแบบกันสั่นสุดๆแล้ว
แดดมีจริง
อันนี้เปิดยัง
เปิดแล้ว เฮ้ยทริปนี้อัพตอนไหนดีวะ
อัพก่อนไปทริปหน้าแล้วปะ
2 ปีเลยนะ
ไม่มีอะดีทริปหน้า จนลืมไปแล้วว่าไปทำอะไรมาบ้างสร้างได้แล้ว
โปแล้วนะ เติมน้ำมันนะจ๊ะเติมน้ำมัน คนเติมเป็นคนจ่ายนะครับ
กูคนเติม
เออก็ใช่
กูไม่คนจ่ายกูคนหยิบ
น้ำมันนะรู้ได้ไงมันจะเต็มอ่ะ
มันดีดเอง
กูต้องกดค้างปะ
กดค้างดิ
คือมันเป็นเด็กปั๊มปลอมนะเนี่ยเออ
ไม่ให้กดนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ Lake Tekapo นี่ เราแวะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน Mount Cook ก่อนแต่ว่าเราแวะซื้อข้าวเที่ยงกินแล้วก็ แวะอยู่ตรงที่ lake พอดีนี่ สวยมากเลย สีแบบ ฟ้าแบบโคตรสวยมีตัดภูเขาหิมะด้านหลังด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นหอดูดาวนะครับตรงนี้เป็นจุด เขาเรียกนะดูดาวที่สวยที่สุด แห่งหนึ่งนะครับกลางคืนดูทางช้างเผือก สวยมาก เดี๋ยวค่อยไปถ่ายใกล้ๆ
โอ
แต่ไม่น่าจะเต็ม
้ น่าจะ3 ทุ่มอยู่ที่เนี่ยว่า
จะเป็นข่าว
อ้าวพรุ่งนี้เรามานี้กี่ตรงนี้ viewpoint มัน
ใช่ ตรงนี้เลยเรามา
นี่คืออะไร Lake Tekapo
จะมาเก็บ
Lake
viewpoint ทั้งหมด
บูคากิ
รอบภูคากิ
แล้วเสียเข้าไป
เนี่ยอยากกินเลยอะฟังแล้วเหมือนแบบบูคากิน่าจะอร่อย
เหมือนแป้งโกกิไหม
อาญี่ปุ่น
ไม่เหมือนนี่สัส
เออ Lake ทาโกยากิ
เหมือนนี่คาบุกิ
เออ
ถึงแล้วนะฮะ ที่เราจะมาเดิน เทคสั้นๆ 3 ชั่วโมง Hooker Valley Track นี่ เริ่มแล้วครับ แทร็กแรก ฟึบ Cook Mount Track นี่เดินมาถึงทางแยกแล้วฮะ ระหว่าง Mirror Lake Lookout กับ Hooker Valley นะเราจะไป Mirror Lake Lookout ก่อน ก็คือแค่นี้เลย ใช่ได้ใช่ได้ ตอนนี้เราลงไปอีกทางแล้วครับ ไปฮุกวอลลี่ นี้แบบว่าท้องฟ้าสดใส แดดแรงมาก ขึ้นได้ทีละไม่เกิน20คนนะครับ โครงเครงนะเนี่ย ก็จะเป็น เขาลูกดีลูกเดิม สวยครับ ขึ้นมาประมาณ โลครึ่ง 1.5 กิโล เหมือนมีทางลัดเลย เจอ สะพานแขวนที่สองครับ ที่ประมาณกิโลเมตรที่2 สวยเหมือนกัน อันนี้เดินมาได้ประมาณ3 โลครึ่ง น่าจะเหลือประมาณอีกโลนึง นี่เป็น ทางเดินยาวเดินง่ายนี่ ก็ สวยตลอดทาง รูปเขากำลัง หิมะโรยบนเขากำลังสวยเลย 5 นาทีโว้ย ถึงแล้ว นี่เราก็ลงมาจนถึงใกล้ทางออกแล้ว เดี๋ยวแวะดู Alpine Memorial ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Church of Good Shepherd ปิดแล้ว พาเดินชมท่านหน่อย นี่เมื่อกี้เราแวะ รีบแวะซูเปอร์นะซื้อของทำข้าวเย็นแล้วก็ รีบมาที่นี่เพื่อจะดู ชมพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ก็ ตกจะเสร็จแล้วไม่น่าได้ทันได้ดูเท่าไหร่ มาดูโบสถ์แทน ครับคืนนี้เราก็ มาพักกันที่นี่เลย ปึ๊บ Book Tekapo Holiday Homes นะครับบ้านหลังที่ 21 นะ นี่ จะรีวิวให้ดู ตก มีพัก 5 คนนะครับ ตกคนละ 2,500 ต่อคืน ยูทูบเบอร์สวัสดีครับ สมาชิก มองไม่เห็นเลย รีวิวบ้าน รีวิวบ้าน เข้ามาปุ๊บ เจอสวนซักล้างนะครับ ปุ๊บ เจอก่อนเลยห้องน้ำ โถงใหญ่มาก มีทีวี นี่ทีวี โซฟา ที่ทานอาหาร แล้วก็โซนครัว ฝรั่งทักทายฝรั่ง โซนครัวนะ วันนี้อุดมไปด้วยเนื้อนะ มื้อเย็น ก็เดี๋ยวพาไปดู ปั๊บ ห้องนอน ห้องแรก เห็นว่ามี4ห้อง ก็มีห้องน้ำในตัว โอ๊ย ขอโทษ อ๋อ ห้องอาบน้ำ นี่ห้อง อ๋อ ห้องนี้ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัว เหมือนกันนะฮะ คือบ้านใหญ่มาก ตอนจองไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ นี่ก็อีกห้องนึง นี่เป็นห้องนอน เหมือนจะ อยู่ด้านนอกนี่ มีห้องน้ำในตัวเกือบทุกห้อง ทุกห้องเลย
โหแพงเนาะ
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นตู้เก็บของ มีเครื่องดูดฝุ่น ไปห้อง ตู้เสื้อผ้าใหญ่บลักค่ะ วิวด้านนอกนี่เป็นบ้านหลังอื่น จบการรีวิวครับ สวยงาม